ห้าปีผ่อนหมดแล้วไอ้ตัวนี้มันเป็น asset เราแต่ asset มันอาจจะ แสนหนึ่งสองแสนเราก็เราก็จะมี asset ของเรา แต่มันก็จะมีค่าบำรุงรักษาเพิ่ม
ถ้าเราถ้าเราใช้แบบว่าคุ้ม
แต่ในขณะที่คุณเช่า ขณะที่คุณเช่าคุณมีค่าใช้จ่ายค่าพลังงาน
ครับ
ก็ไม่ค่อยต่างกันมากเพียงแต่ว่า เรื่อง maintenance เราไม่ต้องไปสนใจ
ตัวนี้สามสิบหกแอมป์ นิดเดียว
ผู้อยู่เบื้องหลังแบบนี้
อ่ะดูครับ
แบตเตอรี่สามสิบหกแอมป์ แต่ก็มาใช่นิดเดียว
ทีนี้ ตัวเนี้ยนะครับนะ จาก จากซ้ายเลยเนี่ย ซ้ายมือเนี้ยเป็น อี ซี ยู ของรถยนต์ วี ซี ยู เห็นไหม
อืม
วี ซี ยู
อ่า วี ซี ยู Vehicle Control Unit ตัวเนี้ย นะครับ Vehicle Control Unit ก็คือตัวควบคุมการทำงานของของรถยนต์คือของระบบรถยนต์ไฟฟ้า
หน้านี้ไม่น่าเล่นเลยครับ
นะ แล้วก็ถัดมาก็คือตัวนี้ coolant อะไรครับดูที่ในเอกสาร เป็น coolant อะไรครับ
หม้อน้ำไหม
อินเวอร์เตอร์ไหม
เหมือนน้ ตรงนั้นแบต
อ่าอันนี้ หมายเลขหนึ่งเป็น coolant แบตเตอรี่เห็นไหมครับ
โอ้
อันนี้คือ coolant แบตเตอรี่ก็คือ น้ำหล่อเย็นเนี่ยมันจะวิ่งไประบายความร้อนแบตเตอรี่ นะ วิ่งไประบายความร้อนแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างใต้ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย
อืม
นะครับ ส่วนตัวนี้ก็โอเคทำความสะอาดกระจกบังลมด้านหน้าตัวนี้ก็ ระบายความร้อน อินเวอร์เตอร์
หน้าหน้าหน้า
นะแล้วก็ onboard charger แล้วก็มอเตอร์ที่อยู่ตรงนี้ตัวนี้คือ คือ onboard charger เครื่องชาร์จ ตัวนี้ onboard
ออนบอร์ด
onboard charger นะหรือเครื่องชาร์จนั่นเองนะครับ นะสเปค นี้เปล่าเอ่ย
อาจารย์ครับขอโทษครับมันมันระบายยังไงครับเหมือนเหมือนในตาน้ำเครื่องยนต์ไหมครับ
หมายถึงอะไรแบตเตอรี่หรืออะไร
ไอ้ นี่ฮะอิน
อันนี้
อันเนี้ย
เวอร์เตอร์
เข้าตัวเนี้ย
ก็น้ำวิ่งวนแล้วก็ข้างล่างก็จะมีช่องทางน้ำที่เป็นลักษณะ
อ๋อ
serpentine วิ่ง
ระบายความร้อน
ก็คือ
นี่ครับนี่ยี่สิบสี่ครับ
น้ำเนี่ยวิ่งแล้วก็ลงไปที่ข้างล่างมันก็จะมีลักษณะเหมือนหลอดน้ำอ่ะ
คอยครับครับ
อยู่ข้างล่าง
อยากไปอยากมา
แล้วก็ไอ้ พี ซี บี Printed Circuit Board เนี่ยวางอยู่บนแผ่น
อ๋อ
เพราะนั้นเวลาความร้อนมันเกิดขึ้นมันก็ถ่ายเทลงไปที่ไอตัว ช่องน้ำอ่ะ
ตอนนั้นอ๋อระบายออกทางนั้น
อ่านั้นน้ำก็ดึงเอาความร้อนออกมาเป็นการเป็นการพาความร้อนออกมา
เหมือน heat sink ครับเหมือน heat sink
พาแล้วมันไประบายที่ไหนอาจารย์
มาระบายที่หม้อน้ำไงหม้อน้ำจะอยู่ข้างหน้า
เป่าเย็น
จะมีหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำติดกับพัดลม
อืม
แล้วก็คอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์แอร์
อืม
แล้วหม้อน้ำก็ติดตรงนี้
นี่
นะครับ
ลมเป่า
อ่าพัดลมเป่านะครับนะ
ขออีกรอบครับฟังไม่ทันตรงนี้ครับโทษครับ
ตัวนี้เราระบายความร้อน
อ่าครับ
อินเวอร์เตอร์
onboard นะ อินเวอร์เตอร์ที่อยู่ข้างใต้ใต้ชุดนี้ลงไปแล้วก็มอเตอร์ นะครับ แล้วก็เอาความร้อนมาทิ้งที่หม้อน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่อเห็นไหมท่อ เนี่ยท่อเนี่ย
ใช้ใช้ตัวเดียวกันแต่แยกกระปุกใช่ไหมครับอาจารย์กับแบตเตอรี่อะฮะ
เอาไม่แยกกันแยกกันไม่เกี่ยว อันนี้แบตเตอรี่อย่างเดียว
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยสามตัว
อืมฮะ
ก็คือ onboard อินเวอร์เตอร์แล้วก็มอเตอร์
ครับครับ
ปั๊มน้ำแยกกันนะ ปั๊มน้ำเป็น electric pump ไฟฟ้า ตัวนี้ก็มีปั๊มน้ำตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็มีปั๊มน้ำตัวหนึ่ง
อืมสลับ
มันเป็น
ก็
ครับ
ของเหลวชนิดเดียวกันไหม
แยกกัน
ของเหลวเหมือนกัน
ของเหลวชนิด
อ๋อ
ชนิด
เดียวกัน
ครับครับ
เดียวกัน
นะ ของเหลวชนิดเดียวกัน
ตรงในหม้อน้ำนี่ก็เป็นน้ำเปล่า
ไอ้ตรงนี้ก็คือนี่ไง
อ๋อ
อืม
ของชุดนี้
มันอ๋อเป็นน้ำยา
มันมันไม่มีน้ำที่เราเติมปกติทั่วไปนะ
สองคน
อ๋อ
ใช้ coolant ที่เป็นชนิดพร้อมใช้
อือฮะ
instant พร้อมใช้อันเนี้ยเติม
อ๋อ ความร้อน
ไม่ใช่เอาน้ำเติมไปก่อนแล้วเอาหัวเชื้อเติมไม่ใช่
มันมีผสม
เป็น
มันต้อง
เลย
เฉพาะของรถไฟฟ้า
คอยเติมไหมครับหรือว่ามันต้องคอยเติมให้หรือว่ายังไงเติมครั้งเดียว
ใช่ ไม่ไม่ไม่ระบบจะไม่หายถ้าไม่รั่ว ถ้าไม่รั่วไม่หายเพราะพวกนี้เป็นระบบปิด
รุ่นใหม่ก็ผสมมาเลยเหมือนรถยุโรป
ระบบปิดมันจะไม่หายเหมือนสารทำความเย็นน่ะ ถ้าไม่รั่ว น้ำยาแอร์ไม่หาย
ไม่นั่น
เพราะนั้นใครที่ช่างไปล้างแอร์หรือเอารถเข้าไปเช็คแอร์ไม่เย็นล้างอะไรแล้วบอกน้ำยาแอร์หายเนี่ย
เออไม่มีรั่ว
แสดงว่ารั่ว เพราะนั้นถ้ามันบอกว่าเอ้ยเติมน้ำยาก็หายคุณอย่าไปเชื่อมันถ้ามันรั่วเดี๋ยวคุณเติมไปมันก็รั่วอีก
ซึ่ง มันก็รั่วอีก
เพราะนั้นจนกว่าคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการรั่วก่อนถูกไหมเออ
จุดที่รั่ว ครับ
มันไม่มีระยะต้องเปลี่ยนถ่ายของเหลวพวกนี้ใช่ไหมครับ
มันมี ที่มาที่ไป
ของเหลวมีครับก็ประมาณ แปดหมื่น แปดหมื่น กิโล แล้วแต่แต่ละยี่ห้อกำหนดอีกหรือ สี่หมื่น กิโลก็ได้ขึ้นอยู่กับเราไม่จำเป็นต้องไปรอถึงระยะก็ได้ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะกระทบกับค่าใช้จ่ายเราเท่านั้นเอง หรือประมาณสัก หมื่นโลเราเปลี่ยนก็ได้เราก็จะได้ของที่มันเฟรช ถูกไหมมันก็จะเป็นผลดีต่อการระบายความร้อนได้ดีถูกไหม
ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
เพราะพวกนี้พอเวลาโดนความร้อนเนี่ยไอเคมีในเรื่องของการที่มันจะช่วยนำพาความร้อนมันก็จะเริ่มเสื่อม
เสื่อมไปเรื่อย
เหมือนน้ำมันเครื่อง
อันนี้อะไรอาจารย์
ถูกครับ
ๆเยอะเยอะ
ไหนตัวนั้นอ่ะ เอาไว้เอาไว้ดึงใช่ดึงเปิดฝากระโปรงไหม
ไม่ทราบ
ไม่ใช่ไว้ดึงปลดหัวล็อกที่อยู่ด้านไอหัวชาร์จที่อยู่ด้านนู้นอ่ะริมอ่ะ
อ๋อ
เห็นไหม
ถ้าอ๋อที่ว่าดึงไม่ออกอ่ะ
ใช่
เอ
ไฟฟ้า
อ
ฉุกเฉินเป็น emergency release
เป็นเป็น แมนนวลเนี่ย
อื
ใช่ก็ดึงดึงเป็นแมนนวลออกเวลาเวลาดึงก็ปลดไอ้นี่ขึ้นก่อนนะไม่ใช่ดึงทั้งนี้เดี๋ยวไอ้นี่ขาด
ม
นะ
ไม่มีที่ห้อยไง
ดึงยังไงอาจารย์สอนเลยครับ
เออ
ก็ยก
ยกขึ้น
ยกขึ้นเออหมุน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 มันก็ขึ้นแล้วเพราะมันสวมเฉย
เอาเอาเดี๋ยวให้ซื้อทั้งคันหรอก
ว่าถ้า ถ้าฉุกเฉินเพราะว่าน่าจะใช้ครั้งเดียวเลยนะ
อาจารย์แล้วแบตเตอรี่ทำไมใช้ลูกใหญ่จังอะ
อาจารย์ มันมันขนาดนั้นเลยเลยฮะ
ไม่ไม่ใหญ่มันเป็นเกลียวมันเป็นเกลียว
สามสิบ
มันเป็นเป็น backup เฉยๆเหมือนรถยุโรปอ่ะ ลูกเล็ก
ใช่ใช่ใช่
ซื้อมาลองสักคันดิโอ
ว่าฉุก้เฉินน่าใช้ครั้งเดียวแล้วต้องซื้อซื้อใส่ใหม่
จะไปดึงทำไมล่ะเขาบอกก็รู้แล้วพอแล้ว
ไม่
รู้แล้วรู้แล้วครับ
ถึงเวลาดึงก็ดึงไม่ออกอ่ะ
เหมือนของดับเพลิงเลยใช่
ซื้อมาลองเอง
ต้องตัดต้องตัดต้อง
ตัดเคเบิล
ตัด
tie เลย
ต้องตัดตัดตัดเคเบิล
โอ้เนี่ยมัน ดึงเนี่ยมันดึง
tie